ค่ะวันนี้หนูจะมาอธิบายข้อนี้ค่ะโจทย์เขาบอกว่าลูกเต๋ามีความยาวด้าน5เซนติเมตรแต้มสีบนหน้าลูกเต๋าเป็นวงกลมมีรัศมี0.5เซนติเมตรอยากทราบว่าส่วนที่ไม่แต้มสีมีพื้นที่เท่าใดเรามาดูวิธีคิดกันเลยนะคะก่อนอื่นลูกเต๋าก็คือลูกบาศ ซึ่งลูกบาทมีผิวเป็นสีเนส่เหลี่ยมจัตุรัส6ด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวด้านละ5เซนติเมตรตามรูปเลยนะคะนี่พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านก็คือ5คูณ5 เซนติเมตรโอเคต่อไปเมื่อเรารู้พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปแล้วเราสามารถรู้พื้นที่ผิวลูกเต๋าได้พื้นที่ผิวลูกเต๋าก็คือพื้นที่แต่ละด้านคูณกับจำนวนด้านพื้นที่แต่ละด้านก็คือ25ตารางเซนติเมตร กับจำนวนด้านมีทั้งหมด6ด้าน นะคะเขาบอกว่าแต้มสีบนลูกเต๋าเป็นวงกลมซึ่งมีรัศมี0.5ซนติเมตรรัศมีก็คือเส้นตั้งแต่จุดศูนย์กลางจนถึงเส้นรอบวงกลมนั่นเองนะคะอ่ะพื้นที่วงกลมเราจะหาพื้นที่วงกลมก็คือพายร์กำลังสองนั่นเองซึ่งพายจะมีค่า ประมาณ3.14หรือว่ายี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะพายอารกำลังสองอ่ะเราก็มาหาเลยนะคะพายก็คือ22ส่วนเจ็ดแล้วก็คูณกับอากำลังสองอาก็คือรัศมีนั่นเอง ็คือ5ส่วน10นั่นเองก็คูณกับ5ส่วน10แล้วก็คูณกับ5ส่วน10จะได้เท่ากับ500 เป็นเศษส่วนอย่างต่ําได้เลยนะคะก็จะเป็น11ส่วน14ต่อไปซึ่งหน้าแต่ละหน้าของลูกเตา๋าจะมีแต้มลูกเต๋าไม่เท่ากันนะคะซึ่งจะมีแต้มลูกเต๋าทั้งหมด ทั้งหมดก็คือลูกเต๋ามีหกหน้าซึ่งหน้าที่หนึ่งก็จะมีแต้มหนึ่งแต้มหน้าที่สองก็จะมีแต้มสองแต้มหน้าที่สามก็จะมีแต้มสามแต้มหน้าที่สี่ก็จะมีแต้มสี่แต้ม หน้าที่5ก็จะมีแต้ม5แต้มหน้าที่6ก็จะมีแต้ม6แต้มเรามาบวกกันจะได้ทั้งหมด21แต้มนั่นเอง แล้วก็คูณกับ21ได้เท่ากับ14 14กับ21เราสามารถตัดกันได้7 2 14 7 3 21โอเคก็จะเป็น11ส่วน2คูณกับ3ก็จะได้เป็น ส3ม,มส่วนสเห็นว่าจะเป็นเศษส่วนเกินอยู่ให้เราทำเป็นจำนวนคลาก็คือ16เศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองก็จะเป็น 16. บหดห ไปเขาถามว่าอยากทราบว่าส่วนที่ไม่แต้มสีมีพื้นที่เท่าใดโอเคแสดงว่าเราก็เอา150ตารางเซนติเมตรนี้ลบกับ16.5 133.5นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าส่วนที่ไม่แต้มสีบนลูกเต๋าจะมีพื้นที่150ตารางเซนติเมตรลบกับ16.5ตารางเซนติเมตรก็จะได้เป็น133.5ตารางเซนติเมตรค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย